โอเคครับจ๊อบกับพอร์ชค่ะกับการมารับบทในซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงบ้าง
มาครับ
โหยสนุกครับสนุก คือตอนรับบทอะจริงๆอะก็ตอนประกาศอะครับเราก็ผมก็ไปอ่านนิยายมาก่อนแล้วก็ชอบตัวละครตัวนี้อยู่แล้วตัวละครกรมท่าเนาะแล้วมันมีความแบบใกล้กับผม
อืม อืม
ใช่แล้วก็เลย เราก็อยากทำออกมาให้ดีครับแล้วก็ อ่ะพี่จ๊อบว่าไง
จริงๆเป็น character ที่ใกล้ตัวจริงมาก แต่ว่าพอเข้าคู่ปุ๊บเราก็จะมีการปรับจูนกัน
อ่า
ซึ่งตอนนี้โอเคเข้าใจ mood กันและกันแล้วอันเวลาเข้า scene ที่มันจะสื่ออารมณ์ถึงกันก็จูนกันติดเลย
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้
แต่ยังไม่บอกเยอะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อ่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราไม่ได้เจอกันในเรื่อง
ใช่ครั้งแรกเลยครั้งแรก
ใช่ครับ ใช่
เป็นไงบ้างว่ามาทำงานด้วยกัน
แรกๆก็มีเขินๆบ้าง
อื
<laughs> เพราะว่าไม่ชินที่จะแบบอยู่ใกล้ๆขนาดนี้ใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้ว
ม เขินยังไงเขินยังไง
ก็
เขินเพราะอะไร
เขินๆมันใกล้มากไงมันคือแบบปื๊ดเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันคือแบบอย่างนี้เลยใช่เดี๋ยวนี้ชินแล้วครับทุกคน
ยิ่งอยู่กับพี่จ๊อบก็สนุกครับสนุกแล้วก็
แล้วก็อะไร
ดูเหมือนจะเป็นคนง่ายๆนะพี่จ๊อบอาจจะมาว่าเป็นคนกินยากมากในกองไม่เคยแบบต้องเอาอาหารไปกินเองตลอด
แต่ เพราะในบทอ่ะพี่เฟื่องเขาดูแลรูปร่างไงครับ
<laughs> พี่จะบอกว่าอาหารกองอ้วนเหรอ
นี่ ไม่ใช่ครับที่
พี่จะบอกว่าผมไม่ดูแลรูปร่างเหรอ
เราสามารถทำอาหารไปเองได้ครับผมนะครับพอพี่เฟื่องก็ทำอาหารเองเข้าฟิตเนสตลอดอะไรเงี้ยก็เลยว่าใกล้ตัวเองมากจริงๆ
<laughs> อ่า ครับผม
นะครับ ครับประมาณนี้
อ่ะแต่ละคนใช้อะไรในการละลายพฤติกรรมเข้าหากัน
อืมก็จริงๆที่ช่วยมากก็คือเวิร์กช็อปเลยครับ
ต้องให้เครดิต
ใช่ต้องให้เครดิต
ครูไก่นะครับที่ acting coach ใช่เขาก็จะมีวิธีการในการละลาย <laughs> ในหลายรูปแบบ
acting coach ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์ของเราสองคนค่อนข้างต่างกันมากเลยแล้วก็
ใช่
ส่วนใหญ่ที่จะได้เจอกันก็จะเจอกันใน acting class อะครับก็จะมี เรียกว่าอะไร การสอนที่อะไรพฤติกรรมไปเรื่อยๆเนาะเราก็ประมาณ10 กว่าครั้งอะกว่าจะไปเข้ากองจริงๆครับผม
ใช่ครับซึ่งตอนละลายพฤติกรรมอ่ะอาจจะแบบเป็นช่วง short cut สั้นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพวกเราทั้งคู่ก็ใส่เต็มจัดเต็มมากๆเพราะรู้สึกว่าเวลานี้มันมีความหมายสำหรับพวกเรามาก นะครับประมาณนี้ครับ
ซีรีส์ที่มันเป็น comedy ด้วย
ใช่ฮะ
อืม
ความ comedy สำหรับเราเป็นไงฮะยากไหมฮะนักแสดงหน้าใหม่ต้องมาเล่น
มัน
comedy ด้วย
คืออาจจะดูเป็นคนนิ่งๆแต่จริงๆแล้วถ้าสนิทจะเข้าใจว่ามีความโบ๊ะบะอยู่ฮะ
อ่าเป็นว่าอยู่
ก็ไปเข้าซีนไปอะไรก็ด้วย sense ของเราก็ทำได้ครับไม่ได้ยากขนาดนั้น
ผมแอบถามพี่ๆก่อนสิเมื่อกี้ดู trailer มาแล้ว comedy ทำได้ดีไหมครับ
ชอบไหมล่ะชอบไหมล่ะ
อ่า
มันก็จะมีหลาย mood
วันนี้หัวเราะน้ำตาไหล
อะไร
โอ้โอ
รอ น้ำตาไหลเลยเหรอ
<laughs> ก็ จริง
อุ้ย
จริงๆส่วนตัวผมคิดว่าในชีวิตจริงก็เป็นคนที่ comedy ระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้รู้สึกว่ายากมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนที่เรามา cast เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเลือกตัวละครที่แบบมันใกล้กับเราเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกประสบการณ์ยังไม่มีเราก็อยากทำออกมาให้ดีเพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีที่ทำแบบ ที่จะทำออกมาให้ดีได้ก็คือเลือกตัวที่แบบ character ใกล้กันอืม
ถึงแม้จะเป็นเรื่องแรกของพวกเรานะครับแต่ว่าความตั้งใจเนี่ยให้เต็มที่เลยนะครับ
ครับผม
ระหว่าง love scene กับ comedy ชอบกันไหนมากที่สุด
อะไรนะครับ
love scene กับ comedy ระหว่างสองอันนี้ให้เลือกให้เลือกชอบอันไหน
เข้ามาไหน
อันไหนง่ายกว่ากัน
ส่วนเมื่อกี้ลืมบนเวทีลืมพูดว่าจริงๆซีนที่ชอบอะคือซีนที่ขอเขาเป็นแฟน เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การได้แบบได้ เราจุ๊บเขาแหละ แต่ว่ามันเป็นการจูบที่เราขอเขาเป็นแฟน มันมีความหมายกว่าแค่จูบธรรมดา มันคือจูบแรก แต่ไม่เนี่ยพูดเยอะอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็ฝากพี่ติดตามด้วยนะครับว่าซีนที่พูดไปเนี่ยจะฟิน จิกหมอนกันหรือเปล่านะครับ ฝากด้วยนะคะอ่ะพอชอบซีนไหน
โอ้โหแต่ว่าผมชอบทั้งสองแบบเลยทั้ง comedy แล้วก็ love scene เพราะว่า รู้สึกว่าการที่ซีรีส์หนึ่งเรื่องมันจะแบบสนุกหรือว่าครบรสได้อะมันก็ต้องมีแบบหลายๆอย่างผสมกัน
อืม
ใช่แล้ว ทั้งสอง part ก็มีความสำคัญทั้งคู่ผมก็เลยแบบชอบทั้งคู่เลย
เห
รู้สึกว่าขาดอะไรไปไม่ได้เลยสำหรับสองเรื่องเนี้ย
มือนสอง part มันส่งเสริมซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อ่ะเรามีความคาดหวังมากน้อยถึงขนาดไหนกับผลงานชิ้นนี้
ครับผม เราอะคาดหวังที่ตัวพวกเรา แล้วก็ฝ่ายผู้ผลิตฝ่ายผู้กำกับต้องให้เครดิตทั้งมิทั้งคนเขียนบทพี่สาทั้งพี่โอพี่เฟิร์สทั้งหมดเลยเพราะว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมมาก แล้วก็รวมถึงมิก็งานละเอียดมากใส่ใจรายละเอียดมาก พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆดังนั้นอ่ะเราคาดหวังได้แค่ตัวเราว่า สุดมือของเราเราใส่เต็มที่ แต่ว่าความคาดหวังอีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยครับ <laughs> เพราะล่ะยังไงคาดหวังไหมเรื่องนี้
จริงๆผม เรียกว่าอะไรอ่ะเวลาทำอะไรผมรู้สึกว่าเราเต็มที่ไปไม่แล้วผลตอบรับมันจะเป็นยังไงนั่นคือเราเต็มที่แล้วครับแต่ถามว่ามันคือความคาดหวังไหมมันก็คือความคาดหวังอะเนาะแต่ว่า ความจริงก็คือความจริงเป็นยังไงก็ขอร้องอะทุกคน
อ๋อนี่รับได้ใช่ไหม
ทุกคนนะทุกคน
อันนี้รับได้ขอร้องนะครับทุกคน
เวลาดูฝากด้วยนะครับติดแฮชแท็กด้วยนะครับเฟื่องนคร
แฮชแท็กครับ
City of Stars the Series แล้วก็พอร์ชเป็นบ้าด้วยนะครับ
ครับผมฝากแฮช
<laughs> เอาพี่มีแฮชแท็กของพี่ไหม
แท็กจ๊อบคริสครับ
อา
ฝากด้วยค่รับ ก็ช่วยๆกันนะฮะ
โอเค ครับฝากครับครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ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 